สวัสดีค่ะ 2 เคล็ดลับสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าโค้ชหมวยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่เพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้ 7 หลักค่ะ วันนี้ค่ะเอา 2 เคล็ดลับค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจค่ะ มาบอกทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้เอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อได้เลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าการที่คุณออกมาอยู่หน้ากล้องค่ะ คุณจะเป็นมืออาชีพอย่างมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ หรือคุณค่ะจะเอาไปทำธุรกิจออฟไลน์ ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนะคะ คุณเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 1 นั่นก็คือ ภาพลักษณ์ภายนอกค่ะ ภาพลักษณ์ภายนอกคืออะไรคะภาพลักษณ์ภายนอกก็คือการที่คุณค่ะ จะออกมาอยู่หน้ากล้องจะออกไปพบเจอผู้คนแบบออฟไลน์ หรือจะไปทำธุรกิจที่จะต้องขึ้นเวทีที่จะต้องสัมมนาที่จะต้องพูดนะคะ คุณต้องสร้างภาพลักษณ์ภายนอกค่ะ ภาพลักษณ์ภายนอกคือการที่คุณค่ะ จะต้องมีการแต่งตัวดี บุคลิกภาพเหมาะสม และเป็นสิ่งที่ทำให้คนค่ะ อยากดูอยากฟัง และการที่คุณมีภาพลักษณ์ภายนอกที่ดี การแต่งกายดี เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้า เหมาะสมกับการที่จะเป็นนักขาย เหมาะสมกับการที่จะเป็นนักธุรกิจ เหมาะสมที่จะเป็นนัก present ต่างๆนะคะ บอกเลยว่าการแต่งกายภายนอกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือภาพลักษณ์นั่นเองนะคะ ภาพลักษณ์จะทำให้ทุกคนค่ะ ชนะใจผู้คนผู้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ วันนี้นะคะอย่างทุกคนเห็นโค้ชเหมยใช่ไหมคะ การแต่งกายนี่คือภาพลักษณ์ ผมเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ คุณชนะใจลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ และเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คุณต้องเช็คเรื่องนี้ก่อนที่จะออกหน้ากล้อง ก่อนที่จะพบเจอลูกค้า และมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าค่ะ เชื่อมั่นเชื่อใจ เพราะว่าคนตัดสินเราตั้งแต่ภาพลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะ และท่านไหนค่ะที่ยังแต่งตัวไม่โอเค ผมยังไม่โอเค ยังไม่แต่งหน้าแต่งตานะคะ วันนี้ค่ะคุณต้องฝึกนะคะในเรื่องของการแต่งกาย แต่งผมและแต่งหน้าทาปากนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ทุกวันนี้นะเขาทาแป้ง เขาแต่งหน้านะคะทุกคนค่ะ ซึ่งผู้ชายก็สามารถมีภาพลักษณ์ที่ดีได้ จากการทาแป้ง จากการที่ทาลิปมันเรื่อยๆบนปากค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูคนฟังเนี่ยค่ะ เขารู้สึกได้เลยว่าคุณคือมืออาชีพนะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้เพื่อปรับภาพลักษณ์เพื่อปรับความสำเร็จให้กับตัวคุณนะคะ ภาพลักษณ์ดีมีชัยไปเกินครึ่งนะคะ สิ่งนี้คนสำเร็จบอกไว้อยู่เสมออยู่แล้วนะคะ เป็นสไตล์ในแบบคุณแต่ให้ดูดีเป็นมืออาชีพโอเคนะคะ สไตล์คุณคุณชอบสไตล์แบบไหน หรือคุณค่ะ อยากจะออกมาสร้างภาพลักษณ์ด้วยการทำให้คนจดจำคุณได้ อย่างโค้ชหมวยค่ะ จะมีการ เน้นอยู่ที่นี่ค่ะโค้ชเหมยจะมีการเน้นอยู่ที่ทรงผมนะคะ คนจะจำโค้ชเหมยได้เลยในเรื่องของทรงผม และการแต่งกายค่ะโค้ชก็จะ ใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีสดใส เป็นสีสันที่ทำให้สะดุดตานะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะภาพลักษณ์สะอาด ผมเผ้าโอเค แต่งหน้าแต่งตา แต่งกายให้เรียบร้อยแต่ไม่เว่นเวอร์ไม่โป๊จนเกินไปโอเคนะคะ ซึ่งเคล็ดลับข้อนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะโอเคนะคะ เอาไปปรับใช้กัน เคล็ดลับข้อที่2นั่นก็คือ คำพูดของคุณค่ะ วันนี้ที่คุณออกมาอยู่หน้ากล้อง วันนี้ที่คุณไปเจอลูกค้า สิ่งแรกที่คุณพูดออกมาคืออะไร นั่นจะเป็นจุดชี้ชะตาของคุณเลยนะว่าคำแรกที่คุณพูดออกมานั้นน่ะคุณจะมัดใจผู้ฟังได้หรือไม่ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับโค้ชเหมยค่ะ โค้ชเหมยออกมาหน้ากล้องใช่ไหมคะ โค้ชเหมยก็จะทักทายแฟนเพจทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาดูสดอยู่ณตอนนั้น และก็ฝากข้อความถึงคนที่มาดูย้อนหลัง นี่คือสิ่งที่โค้ชเหมยทำมาโดยตลอด แต่ถ้าเป็นออฟไลน์ล่ะ ถ้าเป็นออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นการยกหูโทร ไม่ว่าจะเป็นการพบเจอ สิ่งแรกที่โค้ชจะทำเลยก็คือ การที่ถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ ถามสารทุกข์สุขดิบลูกค้า จะทำให้เขาค่ะมีความมั่นใจในตัวเรามากขึ้น จะทำให้เขาค่ะ รู้สึกว่าเราใส่ใจนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากแม้แต่กระทั่งอยู่หน้ากล้องนะคะถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้ แต่มันก็จะตอบยากใช่ไหมคะ เป็นการพิมพ์นะแต่สามารถถามได้นะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะโค้ชหมวยใช้ในการสร้างทีมขาย 40 คน สร้างยอดขายวันเดียว 2 ล้านบาทมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ โค้ชใช้เรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งนำเลยนะคะ 2 เคล็ดลับนี้คุณเอาไปใช้นะคะ แล้วคุณจะสำเร็จแบบปังๆ ไม่ว่าจะหน้ากล้อง ไม่ว่าจะออฟไลน์เลยนะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้กับตัวคุณเอง เอาไปแบ่งปัน เอาไปบอกต่อได้เลยนะคะ โค้ชหมวยยินดีมากๆค่ะ ท่านไหนนะคะที่คิดว่าตัวเองค่ะ ต้องการที่จะเพิ่มทักษะ ต้องการที่จะเพิ่มภาพลักษณ์ให้กับตัวเองค่ะ ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ คุณสามารถลงเรียนได้ในวิชาภาพลักษณ์นักขายค่ะ คุณสามารถมาเรียนและก็มาแกะรอยนะคะ และก็มาเอาเทคนิคนะคะต่างๆค่ะ ไปใช้เพื่อให้เกิดความสำเร็จกับตัวคุณนะคะ โค้ชมี 7 เทคนิคนะคะ มี 7 เทคนิคแล้วก็จะมีความรู้เพิ่มเติมอัปเดตให้ด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะลงเรียนวิชานี้ได้ค่ะ วิชานี้ 7 เทคนิค 7 ความลับนะคะ คุณเอาไปใช้ได้เลย วิชานี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ คุณสามารถ ที่จะเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ วิชานี้นั่นก็คือภาพลักษณ์นักขายค่ะ คุณจะได้สุดยอดวิชาจากโค้ชเหมยที่สะสมประสบการณ์ในด้านของการค้าการขายมาทั้งหมด 20 ปี แล้วก็อยู่ในแนวหน้าของการเป็นผู้นำที่สร้างทีมสร้างองค์กรให้ประสบความสำเร็จให้มีเงินมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณมาเอาเทคนิคนี้ไปแล้วคุณจะปังแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะ และค่ะคอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 9,999 บาทค่ะ ท่านไหนค่ะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คุณรับราคาไปเลยอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทคุณรับไปเลยนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้บอกเลยว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งวิชาที่โค้ชค่ะ เอาเคล็ดลับ เอาเทคนิค เอาประสบการณ์จริงที่ตัวเองได้ทำมาค่ะ มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครเอาไปใช้คนนั้นปังนะคะ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ออนไลน์ เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจคุณเลยนะคะ เรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตนะคะ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ในวิชานี้ได้นะคะ วิชาภาพลักษณ์นักขายค่ะ ท่านไหนสนใจวิชานี้บอกเลยเป็นวิชาที่ทุกคนต้องเรียนสำหรับคนที่เป็นนักขายเป็นนักสร้างนะคะ ภาพลักษณ์นักขายสำคัญมากค่ะสำหรับทุกๆคนนะคะ และเราพบเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ